rov กันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็เหมือนเดิมเล่น mage <laughs> ก็ mage อีกแล้วอะนะ mage ทุกวันเล่น mage ทุกวันมีดอก วันนี้เรามาเล่น Diao Chen นะฮะ แม่นางเมืองในนะฮะ แม่นางจีน ทุกคน ทุกคนคิดเหมือนเราไหม อีโล Diao Chen อะรู้สึกมันมันมีความเหมือนแตงโมมากเลยอะ โอ้รู้สึกว่ามันเหมือนแตงโมอะทุกคน ว่ามันยิงเราเฮ้ยมันเกือบยิงเรา มันไม่ใช่ยิงเรา ทุกคนเราเจอนาตาย่า <laughs> เกมที่แล้วเราเพิ่งจะเล่นนาตาย่าไปนะทุกคน ใครได้ดูแล้วบ้าง อุ้ยโดนโล่เรา โดน โดนแน่ๆเราเชื่อเราถอยก่อนเดี๋ยวมันสตันใส่เรา ทุกคนว่าเราจะโดนตีไหมถ้าเดินกลับทางเดิม แล้วเราเดินตีโดนกลับทางอีนี้ดีกว่า คลิปมาเราก็ตีคลิปไปนะฮะ <laughs> โอ้โห Diao Chen กับนาตาย่าบอกเลยว่านาตาย่าตอดได้น้อยกว่า Diao Chen นะฮะ ทุกคนแต่ Diao Chen ขึ้นไปแล้ววะ ขึ้นบนไปแล้ววะ มันขึ้นเปล่าวะ ไม่ใช่มันดักรอกูตรงนี้นะ นาตาย่ายิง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 ใส่กูแน่เลยนะกูว่า มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ ลงล่างดีกว่า เอ้ย ลง ลงกลางดีกว่า ลงล่างบ้านเลยล่ะคน Diao Chen เป็นตัวละครที่แบบ เราชอบอะ เราชอบ อุ้ย เราชอบจริตของมันนะ นางดูเป็นแบบว่ามีความเป็นแม่นางอะไรงี้ เออ มีความแบบว่าสวยเนาะ อันตินางก็สวยแบบยืนนิ่งๆ อีดอก ยืนนิ่งๆให้ศัตรูตี อีบ้า สวยไปไหน ทุกคนระยะมันขึ้นไปอีกแล้วนะ แล้ว support เราไปไหนอะ อุ้ยแพนด้า อีดอกไม่โดน ทุกคนมันตีมังกรกันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว support เราไปไหนอะทุกคนมันตีมังกรกันแล้ว โอ้ไม่ทัน โอ้เลนกลางกูก็ต้องกราบอีบ้าภารกิจกูเยอะแยะเหลือเกิน อันติเรามาเร็ว นี่ถ้าแช่โดนนะ อีดอกไม่รอดบอกเลย ทุกคนทำไม อีดอก แล้ว support เราหายไปไหนอะ ปล่อยให้ carry อยู่ตัวคนเดียวอีบ้า อุ้ยเลนกลางก็ศัตรูก็เยอะแยะเนาะ อีดอก เราลงไปช่วยเขาดีกว่า อุ้ยดอกนะ ทาร่าตายแน่เลย ทาร่าตุย อุ้ยทุกคน เพิ่งจะ first blood เราเราเพิ่งรู้เรื่อง เอาพวกมันแฟดอ่ะ โอ้ไม่ เอาไงวะ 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 ไม่รู้แหละ แต่ว่านาตาย่านางขึ้นไปแล้วรู้สึกว่า เราขึ้นไปบ้างนะฮะ ขึ้นไปเคลียร์เลนก่อนนะไง อุ้ยอุ้ยทุกคน ทุกคน อุ้ยไม่ตายเราเบอร์สาม <laughs> น่าเกลียดมากช็อตเมื่อกี้อีบ้า อีดอกเกินไปอะช็อตเมื่อกี้อะ โน ทุกคนเราอับอายมากช็อตเมื่อกี้ โอ้ อีดอกเสียแฟดฟรีๆเลยอะอีบ้า อุ้ยอุ้ยมันยังมันกลับแล้วเหรอมันกลับแล้วแล้วว่ามันยังไม่กลับ <laughs> อุ้ยดอกเลนบนกูเนาะ โอ้ยแพงงา อุ้ยทำไมมันเร็วจังอะ บริษัทอันติอีบ้าทำไมมัน หายแช่แข็งเร็วจังอะอีดอกทอง นาตาย่าเราลงลงล่างไปแล้วนะ แต่เราควรจะขึ้นบนนะฮะเพราะว่า carry เรายังแบบว่า carry เรายังเบาแบะอยู่เลยนะ อุ้ยป่าก็ขึ้นบนอีดอกขึ้นบนมาหมดเลย ทุกคน อีดอกสี่นาทีกว่าแล้วสกอร์กูยังศูนย์ศูนย์อยู่เลยอีบ้า อีบ้าเอ้ย ทุกคนเราอยากฆ่าอีดอกทองนั่นนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยนาตาย่าขึ้นมาแล้ว ไหนวะ อยู่ตรงนั้นอยู่นั้น ทุกคนทำไมเราไม่มีสกอร์อะไรช่วยช่วยเหลืออะไรเขาเลยน่ะ โอ้ย อ่ะอัน โอ้ยทุกคนทำไม skill เรา cooldown ช้าจัง โอ้ยตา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 ย โอ้ยทุกคนทำไมมัน skill โอ้ยอีบ้า อีลัมเบอร์ใช่ไหมฮะอีลัมเบอร์ใช่ไหมอีดอกทองมึงใช่ไหมเออทุกคน <laughs> เราจะขอเราขอถามทุกคนหน่อยว่า เออถ้าสมมุติว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเหมือนคลิปที่แล้วของเราของต้นสตอรี่จะเป็นเออเล่น เล่นบรรเลงเพลงใช่ไหมเล่นแบบเล่นจะเข้ไป ก็เออเนาะแบบอยากถามทุกคนว่าทุกคนชอบกันไหมอ่ะแบบชอบคลิปนั้นกันไหมแบบ เออเราก็ตั้งใจทำนะแบบไปฝึกเล่นมาเพราะมันมีกระแสอยู่กระแสเดิมซึ่งเราชอบกระแสนั้นมากอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบว่าเออชอบแล้วก็ โอ้ยโอ้ยอีดอกมารยายิงใส่กูชอบก็ไปฝึกเล่นอะไรอย่างนี้แหละ ความ โอ้โหอีดอกกูจะตายอีกแล้ว อีเหี้ยเอ้ยกูเพิ่งมาอีบ้า คนตอนนี้เรายังแช่กลับบ้านดีกว่า เราว่าเราน่าจะตุยถ้าเราน่า เราน่าจะตุยถ้าเราไม่กลับบ้าน บอกให้เพื่อนถอยก่อนถอยอันไหนวะอันนี้ ถอยก่อน อีดอกทำเหี้ยอะไรมั่งเนี่ยตาเนี้ย นอกจากเดินเนี่ยอีบ้า ทุกคนป้อมเลนกลางจะแตกแตกแน่เลยกูว่า อุ้ยติดหินอีก ฟลอเรนติโนขอบคุณค่ะเรายังแช่ใครไม่ได้เลยนะตานี้เนี่ย เรายังนี่อีดอกกูเลเวลแปดแล้วกูยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยอีบ้า ไม่รู้ว่าโดนมายิงไปก่อน เนี่ยทุกคนมันโดนยากโดนเย็นจังเลยอะ โอ้ยเหนื่อยอีดอกเล่น Diao Chen แล้วแช่ไม่โดนเหนื่อย ฟาร์มเอามังกรบ้างสิโลก อีดอกฟาร์มไม่ตีมังกรเลย เออกว่ากูจะได้แช่โดนอีบ้า ลัมเบอร์เมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ไหม โอ้ย โอ้ยหนืดหนืดอีบ้าหนืด อุ้ยนาตาย่าอีดอกมึงตายแล้วมึงยังเสือกพ่น skill ไว้อีกนะลำไยลัมเบอร์ค่ะบอกเลย เออ โอ้ยทุกคนมันตายไหมนะอุ้ยเอ้ยอายาเตะตายอย่างน้อยก็ทีมนู้นมันฆ่าบ้าฆ่าบอเลยฆ่าเยอะแยะอีดอก บาปนะฮะบาปนะฮะฆ่าคนในเกมบาปนะฮะ อุ้ยอีเหี้ยอุ้ยขอโทษทุกคนทุกคนเราขอโทษ อุ้ยมันเกือบตาย อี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 แพนด้า อีบ้า อุ้ยทุกคนได้ต้องตายนะฮะ อีดอกคลิปยิงกูตายไหมนี่ กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า อีดอกกูมาเมื่อกี้กลับบ้านดีกว่า กูน่าจะไม่รอดนะฮะถ้ากูไม่กลับ เฮ้ยทุกคนเราว่าเราเริ่มจะสู้ได้แล้วนะ ทีมเราเริ่มจะแบบว่า กลับมาปังปุริเย่กันอีกแล้ว ทุกคนแต่เราแรงอยู่นะว่าว่าไม่ได้นะเมื่อกี้อ่ะอีลัมเบอร์นะมันเป็น support ที่ บ้ามาก โอ้ยมึงไม่อีดอก <laughs> แซ่ไม่โดนเองแล้วก็ไปด่าเขา อีบ้าเอ้ยหูยดอกไปเลยเราเริ่มแรงแล้วนะเมื่อกี้เห็นเลือดนาตายาหายไปอยู่ แพนด้าฆ่าแพงล่าอีดอกทาร่า ทาร่าต้องฆ่าแพงล่านะฮะแพงล่า แพงล่ามึงฆ่าดิฉันค่ะ อู้แพงล่าอยู่นี่ค่ะแพงล่า ทุกคนเชื่อไหมอีดอกแพงล่าต้องมาล้วงหลังแน่ๆเลยกูว่า โอ้มันไม่ล้วงหลังนะครับมันล้วงหน้านะคะอีดอก <laughs> อีดอก ตกใจตกใจแพนด้าเมื่อกี้ โอ้ยอีดอก เลนกลางก็ป้อมแตก อีบ้าเอ้ย เออ ขิดนะฮะหิด เอ้ยอีดอกรำคาญอีลัมเบอร์นี่มากเลยฆ่ามันสิ เฮ้ยทุกคนมันป่วนมากเลยนะอีลัมเบอร์นะ วิไฮยาเตะก็ป่วนอีบ้า ยิงเป็นว่าเล่นเลยดาวกระจายมึงนะอุ้ยเมื่อกี้เห็นแพนด้า หุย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 อะไรนี่แรงมาก เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ก่อน ช้าก่อน โอ้ยทุกคนอีโถมันดึงกูไปอีบ้า ทุกคนแต่ลัมเบอร์อันนี้ชมเลยนะอีดอกลัมเบอร์ทีมนู้นอะเล่นดีมากเล่นแบบเล่นเก่งอะชอบชอบทุกคนแต่เราชอบชอบชุด Diao Chen มากเลยอะ เราชอบตรงที่มันห่างๆมันมันสวยมากเลยนะอีดอกมันหางประกาศเลย เออพูดถึงประกาศทุกคนเราจะบอกว่าเราชอบชุด Miss Universe ของไทยใช่ไหมมันคือของไทยใช่ไหมไอไอประกาศนั่นน่ะไม่รู้เราไม่ได้ติดตามนางงามเนอะแต่เราไปเห็นใน ในแบบใน TikTok อะไรอย่างงี้สวยมากชุด ชุดชุดประกาศน่ะอีดอกชอบอะสวย เออแต่เราบอกเลยนะว่าเราแบบไม่ได้ติดตามเอ่อนางงนางงามอะไรขนาดนั้นเนาะก็แบบไม่ได้อาจจะไม่ได้มีข้อมูลมากนัก น้ำแข็งหมดแล้วอีดอกน้ำแข็งหมดแล้ว อ๋อเมื่อกี้คือแวะมาทักทายเหรืออีดอกคือไม่ได้จะฆ่าหรือยังไงหรือคือก็คือแค่แวะมาทักทายแค่นั้นเหรอ หรอ โอ้ยไม่โดนที่อะไรเลยอุ้ยทุกคนเราขอโทษเราพูดหยาบอีกแล้ว ทุกคนสังเกตไหม อีดอก อี พี ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยิ่งมาไกลคำหยาบยิ่งเยอะอ่ะ อีลัมเบอร์เอออีดอกหล่อนป่วนฉันมาเยอะ โอ้ทุกคนเนาะ <laughs> แบบ เขาเรียกว่าอะไรยิ่งอยู่นานคำหยาบยิ่งเยอะเนาะอีดอกนู่นแหละพอ อี พี อี พี สิบ อี พี อะไรอย่างเงี้ยอีบ้าพูดแบบ พูดเป็นแรปเปอร์เลยอีบ้าคำคำหยาบเนี่ย พูดแบบตัดตัดลงอากาศไม่ได้ตื้อตั้งตื้อตั้งวิดีโอเลย มันแบบเป็นวิดีโอใบ้นะฮะ อี พี สิบ โอ้ยมันยิงดิฉันอีกแล้ว <laughs> แต่พูดยิงกูเมื่อกี้ หยุดทันหยุดทันหยุดตัวเองทันนะ โอ้ยอินตยาเป็นอะไรอะหล่อนหล่อนเป็นอะไรนะ โอ้ยทุกคนเพื่อนเราโดนลุม เฮ้ยไม่มีใครวิ่งมาหาเราเลยนะ ต่อตอดไปห้าต่อตอดไปห้าหน้าที่ของเมย์ต่อตอดไปห้า ไม่ให้ฮิวห้า แล้วเมื่อไหร่คลิปจะมาคะอีดอกกูรอคลิปตรงนี้นานมากนะ อีบ้าคลิปก็เดินช้าเหลือเกิน แล้วทำไมเราหนืดอ่ะ เออทำไมเราหนืดอ่ะ ไม่ได้บอกใครออกเกาะหนืดหรอ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรที่มันโหลมันมีปะ ไม่แน่ใจน่ะ โอ้ยหนืดมากเลยอีลัมเบอร์นี่ บ้า อีดอกคือมึงตีเป็นลาวานะแต่มันหนืดวะงง อุ้ยอุ้ยไม่ไหวแล้วเอือ เอืออีดอกตายโหงตายห่าอีบ้า อุ้ยตุยทีมแน่เลยอ่ะ อุ้ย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 ไปเลยเก่งมากลูก หนีไปลูกหนีไปหนีไป อุ้ยอุ้ยอีดอกตามล่ากันไม่หยุดเลยอีดอกไอ้พวกนี้หิวมาก อุ้ยทุกคนไปเลยแล้วเก่งมากอีดอกเออทุกคนแล้วก็ เออเรื่องของคำพูดของอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบ คือด้วยความที่ว่าอ่ะเรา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 บอกก่อนนะว่าเราอ่ะเป็นแฟนคลับโรเจอร์ฟิล์มเว้ย สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะฮะก็ขอแบบขอขอขายให้นิดนึงก็แบบว่าเป็น channel ที่ดี channel นึงสามารถไป search ดูได้ใน Facebook นะฮะโรเจอร์ฟิล์มนะฮะโรเจอร์ฟิล์ม ก็อ่ะกลับมาเรื่องคำพูดของเราก่อนคือบางทีอ่ะเราจะพูดแบบว่าพูดคล้ายๆกับกับกับของ โรเจอร์ฟิล์มเนาะคือบางทีเราดูคือเราเป็นแฟนคลับแล้วเราดูเยอะแล้วเราติดอะเนาะบางทีแบบเราติดคำพูดมาอะไรอย่างนี้แหละก็เออแบบเราไม่ได้ตั้งใจจะจะแบบว่ามีเจตนาร้ายอะไรนะเราแค่แบบว่าเราเป็นแฟนคลับคนนึงแล้วเราแบบว่าติดอะไรงี้ติดเสพติดการดูเออ แค่นั้นแหละ เพราะว่าเราลองไปฟังคลิปคลิปแบบคลิปที่เราเล่นก่อนๆอะรู้สึกว่าเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่า เรามีความเรามีอารมณ์คล้ายกับโรเจอร์ฟิล์มมากเลยอะแบบ โอ้ย อีลัมเบอร์อุ้ยอุ้ยเอาโอ้ยอีดอกมันลาดมันลาดอีนั่นอีลูกแก้วอีดอกหน้าด้านมากๆเลย อีดอกอีลัมเบอร์หน้าด้านอีห่า แพนด้ามันฆ่าเพื่อนโก อุ้ยแฟดเลยเหรอ ทุกคน ตามแพงล่าไม่ได้ โอ้ยอีดอกทองมึงใช่ไหม ฮะ โอ้โอ้โอ้ขอโทษค่ะ ใครเข้ามากูแข็งนะ กูแข็งนะอีดอกอุ้ยอีดอกลัมเบอร์ แต่เราขี้เกียจกลับบ้านอะ นี่ไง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับดีกว่ากลับดีกว่า <laughs> อีดอกถ้าไม่กลับพวกตุยแน่เลยนะกูตุยเย่แน่เลยนะ ทุกคนเกมจะพลิกไม่ได้นะฮะ เราต้องชนะนะฮะ อีดอก ตีป้อมเหรอ หล่อนหล่อนบังอาจมาตีป้อมใช่หรอ ป้อมเลนกลางเป็นอะไรที่ฉันห่วงมากเลยนะฮะ โอ้ยโอ้ยอายาเตะโลก โอ้ยทุกคนมันแรงจังอะ ไอ้ดอก มันยังกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยดอกฆ่ากูแล้ว ทุกคน มันจะบุกกรุงศรีแล้วน่ะ อีดอกกรุงศรีจะแตกแล้วน่ะ อีป้า ทุกคนเรา เราอยากตีป้อมสามทางจังเลยนะ แต่ตอนนี้เราออกทุกคนว่ามันตีคองไหมเราว่ามันตีคองกันแน่เลยอะ ไหนไปส่องซิ มันตีกันหรือเปล่าอ่ะ อ๋อไม่ตีเนาะอีดอกคิดไปเอง อีบ้ามโนจิตมาก <laughs> อีดอกมโนจิต อีบ้าเอ้ย เราว่าเนี่ยอีสองตัวเนี้ยมันเข้ามาป่วนไว้แล้วมันจะให้แพนด้า อีพวกตัวล้วงๆทั้งหลายอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่อ้อมตรงนี้เว้ยแล้วมันแบบนี่นี่นี่อีอีนี่อีนี่ก่อน อุ้ยอุ้ย หลอนแฟดเหรอจ๊ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย อุ้ย อีดอกขัดขวางอันติกูบาปกรรม โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยดึงโดนอีกอีบ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ มีคนจะทำร้ายหนูค่ะอีดอก เรากลับไปช่วยดีกว่า อุ้ยฮายาเตะมันมันมันน่ากลัวจังเลยนะ อีดอกน่ากลัวบวกน่ากินนะคะตอนนี้อีฮายาเตะ เฮ้ยเรามีดูดเลือดไหมเราจำไม่ได้ อุ้ยเรามีนิดหน่อยนะ อุ้ยอีดอกแต่ดูดเลือดไม่เหมือนนาตาย่าเกมที่แล้วเลย อีดอกนาตาย่าดูดเลือดเกมที่แล้วแรงมากพูดที่อะไรเนี่ย <laughs> กูพูดที่อะไรเนี่ย สับสนคำสับสนประโยคมาแล้วอีบ้า นั่นไงมันเอากันอยู่มันเอากันอยู่ โอ้ยเราโดนรัด ใครเอาอ่ะอ๋อโอเค <laughs> อุ้ย อุ้ยอีดอกแพนด้าอยู่ไหนอ่ะอีดอกมาแบบไม่ให้สู้ไม่เสียงอีบ้า แพนด้าหรือโจรนี้ อีดอก กูตายเลยตอนนี้นะฮะไวโอเลตรายรายงานจากเอ่อเฮลิคอปเตอร์คุณถาปณีนะฮะอีดอกไวโอเลตตีป้อมแตกไปแล้วค่ะตอนนี้อีดอกเก่งมากค่ะไวโอเลตคุณทำดีมากมิสซิสสอนอีดอก <laughs> ดีมากค่ะไวโอเลตชนะสวยๆนะฮะเกมนี้ ก็ เอ็ม วี พี ก็ตกเป็นของไวโอเลตเมื่อกี้เลยนะฮะช็อตเมื่อกี้ดิฉันยกให้ไปเลยนะฮะ เอ็ม วี พี เออ ก็เหมือนกับเดิมค่ะไลค์ทุกคนค่ะไลค์ทุกคน ก็สำหรับวันนี้เนาะก็สกอร์ก็ตามที่ทุกคนเห็นก็ ถ้าทุกคนอยากให้เราเราเราเล่นตัวอะไรที่มันอยู่ในตระกูล mage support carry อะไรอย่างเงี้ย carry ไม่เอาดีกว่าเอา mage support เราเล่นให้ได้นะแต่แบบ แต่เราก็ไม่ได้มี mage ทุกตัวนะแต่ support อะเหมือน support อะเรามีทุกตัวเราเราเราสามารถเล่นได้แต่ mage อะเราไม่ได้มีทุกตัวก็ถ้าแบบอยากเห็นเราเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แบบ ก็ ท้ายที่สุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยเนาะก็ ฝากทุกคนติดตามช่อง SiRin Channel ไปนานๆนะจะแบบพยายามทำคลิปสนุกๆมาอย่างนี้แหละออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้แบบว่าดูกันทุกวันไม่เบื่อเนาะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะ